สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเฮียตี๋ ซึ่งเป็นบุคคลที่ว่า ผมสิบอกว่าไงล่ะ คือผมกับบอกกล้าบอกหลายนะครับเนาะเพราะว่าแกก็ให้เลขมามันก็เข้าทุกงวดเนาะ แต่ถ้าหากว่าตัดเล่นเนาะครับมันก็เข้าจริงๆครับ คือบางคนครับว่าเห็นตัวเลขเนี่ย อาจจะไม่จังๆเนาะคือส่วนใหญ่ครับ ผมขอบอกก่อนครับว่าคือผมจะเน้นสามตัวเป็นหลัก ทุกคนก็เลยเน้นสามตัวตามผมหมดเลยครับ ก็เลยไม่ได้ไปตัดเล่นสองตัว <coughs> แต่ถ้าหากว่าตัดเล่นสองตัวเนี่ยคือเฮียตี๋ครับ แกก็เข้าเลขสามตัวทั้งสามตัวโต๊ดแล้วก็สามตัวตรงแล้วก็สองตัว บนครับ ซึ่งเลขเฮียตี๋งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็ให้เลขมาห้าเจ็ดหก ซึ่ง เลขมันออกห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็เลขต่องวดของแกครับ มันก็มีเลขเจ็ดศูนย์ห้า มันก็มี ห้าเจ็ด คือแกก็บอกครับว่าอย่าลืมไปตัดเล่นผมก็เขียนเสมอครับว่าอย่าลืมไปตัดเล่น ย้ำครับเป็นเลขบนนะครับเฮียตี๋นี่คือแกให้เลขมาคือมันเป็นเลขบนแทบจะทั้งหมดเลยครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้เลขมาแม่นมากๆครับ ผมเนี่ยก็ดีใจครับที่ว่าแกยัง สงสารยังเมตตานะครับมาเล่าเลขให้ฟัง อย่าลืมนะครับสามสิบธันวาคมหกหกอาจจะมาอีกรอบก็ได้ครับผม ลองฟังมึงครับ แกครับให้เลขมาครับงวดนี้คือเป็นเลขต่องวดเลขลับวงในครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกต้อนรับปีใหม่ แกให้เลขมาทุกงวดครับเข้าทุกงวดทำให้สามตัวตรงโต๊ดหรือเป็นสองตัวบนครับ งวดนี้นะครับเด้อแกให้มาครับ คือเลข แปดห้าสี่ แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า นี่คือเลขของเฮียตี๋ครับสามสิบธันวาคมหกหกครับ แปดห้าสี่ แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดห้าและก็แปดศูนย์ห้าครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปตัดเล่น แต่ที่สำคัญครับ เฮียตี๋แกให้เลขมาเนี่ยคือมันเข้าทุกงวดจริงๆนะครับ เข้าทุกงวดจริงๆแต่งวดเมื่อกี้ครับเฮียตี๋แกก็ได้เยอะไหมตอบตามตรงครับผมถามแกแล้วครับแกได้ไม่เยอะครับเพราะว่าแกก็ไปเน้นห้าเจ็ดหกเหมือนกันครับ แกซื้อทั้งห้าเจ็ดหก เจ็ดหกห้า เจ็ดศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ดแกไปซื้อเลขสามตัวครับเน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ เงินแกมีครับแกไปทุ่มเลขสามตัวส่วนสองตัวครับแกไปตัดเล่นนิดหน่อย คือกันครับกับผมครับ เลขสองตัวนี่คือผมจะแทบไม่ชอบนะครับแต่ก็ไปตัดเล่นบ้าง เผื่อมันบ่ถือนะครับเนาะคือว่าครับเฮียตี๋แกให้เลขมาเมื่อกี้ถ้าหากว่าไม่ตัดเล่นมันก็จะไม่ถูกเลยครับ นี่ครับคือเหตุผลที่ว่าเฮียตี๋แกว่า อย่าหวังแต่เลขสามตัวหลาย ก็ไปตัดเล่นบ้าง แกบอกผมครับแกบอกผมตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับว่าอย่าให้ผมหวังหวังสูงอย่าหวังหลาย ส่วนใหญ่ มันยากนะจะถูกเลขสามตัวแต่ถ้าเป็นสองตัวนี่มันมีโอกาสมาสูงมาก เห็นไหมครับ ผมจะเขียนไว้ทุกคลิปและจะเขียนไว้ทุกเจ้าจะเขียนไว้ทุกคนเลยครับความฝันทุกคนผมบอกว่า ทุกคนที่เล่าฝันให้ผมฟังเขาจะเน้นเลขบน แต่อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับ ถ้าหากว่าเราตัดเล่นครับไม่ซื้อเลขล่างก็ซื้อเลขบนไว้ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ครับก็เข้าเลขบนจริงๆครับ ไม่สามตัวโต๊ดตรงก็สองตัวบนครับ มันก็มาจริงครับแต่ผมยอมรับว่าเฮียตี๋ครับแกให้เลขมาแม่นจริงๆแล้วก็เลขออกตลอดจริงๆครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนอีกรอบครับว่าใช่อยู่ครับเวลาผมบอกเลขเนาะผมอาจจะบอกเลขทุกคนว่า เน้นสามตัวเป็นหลัก เน้นสามตัวหลายๆคนครับอาจจะแบบว่าประมาณว่า เล็งสามตัวเหมือนกันครับผมครับมีนิสัยตรงที่ว่า ผมมักซื้อเลขสามตัวเหมือนกันครับแล้วก็มีนิสัยที่ว่าไม่ค่อยตัดเล่นเหมือนกัน ที่ผ่านมาครับปีที่แล้วครับแทบจะไม่ตัดเล่นเลยนะครับ โดนตาบ่บ่มักอะไรผมจะไม่ไม่ตัดเลย แต่สุมือครับ ผมกับ เบิ่งแล้วครับสามตัวผมก็ไม่ค่อยได้ถูกบ่อยปานไหนแต่สองตัวนี้คือถูกบ่อยเพราะว่าประมาณนี้ครับผมก็ตัดเล่นบ้างตัดเล่นบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนครับว่าถ้าเขาจะมักบอบางคนเห็นตัวเลขบางคนก็ไม่ซื้อนะครับเนาะ เลขอีหยังสีมาเจ็ดเจ็ดห้า เลขอีหยังสีมาเจ็ดห้าเจ็ดประมาณนะครับบางคนเห็นเลขบางคนก็ไม่ซื้อเหมือนกัน ถ้าหากว่า เอาไงครับ ถ้าเขาให้เลขมาเจ็ดห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าเจ็ดต้องถามว่าเขาจะเลือกตัวใดถ้าเลือกได้แค่หนึ่งหาหนึ่งตัว เขาจะเลือกตัวใด ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับผมก็เลือกศูนย์ห้าเจ็ด ผมบ่เลือกนะครับเจ็ดห้าเจ็ดทำไม เลขมันแปลกและมันออกยาก มันคือสิบมาดอก เห็นไหมครับ ถ้าหากเลือกครับก็คงเลือกศูนย์ห้าเจ็ดเพราะว่ามันมีโอกาสมาสูงมาก เจ็ดห้าเจ็ดครับมันมีโอกาสมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่มันก็ยังออก เห็นไหมครับ เฮียตี๋แล้วก็เริ่มบอกว่าสามตัวเนี่ย ถ้ามันออกนี่คือมันอาจจะออกให้เราก็ได้ แต่ถ้ามันออกแน่ๆก็คือมันเป็นเลขบนอย่าลืมไปตัดเล่น เห็นไหมครับ เจ็ดห้าเจ็ด ถ้าให้เราเลือก เฮียตี๋ก็ไม่เลือกเหมือนกันครับแกเลือกตัดเล่นดีกว่าห้าเจ็ด ประมาณนั้นครับเห็นไหมครับแกก็เลยว่าแกก็ถูกเลขมาตลอดนะแต่ก็ถูกไม่เยอะครับแกบอกว่าแกก็ชอบ แกก็ซื้อห้าเจ็ดหกแกก็ซื้อเจ็ดศูนย์ห้านะครับ มันก็บ่ถือนะครับเนาะเลขสามตัวมันไม่ถูกครับแกก็ถูกห้าเจ็ดบนครับเป็นเลขบนแกตัดเล่น แต่ยอมรับครับว่าเฮียตี๋นี่คือแกให้เลขมาแล้วก็มันเลขเข้าจริงๆครับถ้าหากว่าเลขไม่เข้าเนี่ย ผมกะจะบอกครับว่าเลขมันไม่เข้า แล้วก็ทุกคนทุกคลิปครับผมจะเขียนว่าอย่าลืมไปตัดเล่นนะครับไปตัดเล่นสองตัวบ้างแต่พอผมคิดไว้แล้วคนอาจจะไม่ตัดเล่นก็ได้ อาจจะซื้อเลขสามตัวเหมือนผมอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนั้นครับผมลองมึงครับสามสิบธันวาเนี่ยอาจจะมาให้โชคอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ผมถามว่าเฮียตี๋ครับ ถือเลขบ่อยๆเนี่ย เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราก็ถามว่าอะไรเหมือนเดิม บอกแม่นว่าโอนตั้งโอนอย่างไรครับไม่เกี่ยวคือว่าหมายถึงว่าแกก็จะไปชอบชอบไปทำบุญนะ ร้านแกเนี่ยเสาร์อาทิตย์แกไม่ได้ปิดนะครับเสาร์อาทิตย์ คนอยู่กรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่ปิดเลยบางคนรู้จักเฮียตี๋ ก็เพราะแกเฮียตี๋ครับแกอยู่บางแคเนาะเฮียตี๋บางแคตั้งแต่ฉายาครั้งแรกครับเฮียตี๋บางแคทุกวันนี้ครับ แกเอาแค่เลขวงในครับมาเล่าให้ผมฟังแต่ก่อนครับมันเป็นเลขที่ว่าแกชอบส่วนตัวเป็นเลขต่องวดแล้วก็เป็นเลขความฝันครับ สักพักนี้ครับหลายเดือนมาแล้วครับแกได้เลขวงในมาคือแกรู้จัก กับคนที่รู้จักนะครับแกก็ไปเอาเลขครับ คือครับ แกเนี่ยผมขออนุญาตนินทาแกหน่อยนึงครับแกเนี่ย โทรเอาก็ได้นะ โทรเอาก็ได้ที่ว่าโทรไปหาเขานะครับ ที่โทรไปหาเขาก็ได้เพราะว่าจากที่แกอยู่ครับ ไปหาคนคนนั้นครับที่ว่าไปเอาเลขเนี่ย มันไกลมากนะครับ ส่วนใหญ่ครับแกกระถาดขึ้นทางด่วนครับมันก็ไกลอยู่บางเทื่อแกก็ ไป รถติดครับ เห็นใจแกนะครับคือแกไปเอาเลขมานะครับแกไม่โทรถามนะครับแกก็ไม่โทรถามไง แกก็ ไปคุยกันปากเปล่านะครับแกก็จดมาให้นะครับ ขอบคุณเฮียตี๋อย่างสูงครับ มิน่าล่ะครับแกถึงถูกเลขทุกงวดเนาะแกมีความพยายามมากนะครับ แกก็ไปไกลด้วยครับกว่าจะได้เลขมา ครั้งหนึ่งครับแกก็ไปสองรอบ หมายถึงว่าเลขออกหนึ่งรอบเนี่ยแกจะไปต้นงวดแล้วก็เกือบเลขออกแกก็ไปสองครั้ง ลองดูครับผมสามสิบธันวาคมหก เลขเฮียตี๋เลขลับวงในแกเข้ามาทุกงวดครับงวดนี้อาจจะให้โชค ใหญ่ๆอีกก็ได้ครับงวดนี้ ให้ทุกคนครับซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้จับเงินแสนหรือเงินล้านเหมือนกับเฮียตี๋ครับขอบคุณมากๆครับผม